สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน 17 ท่านแล้วนะครับ ก็โอเค ทักทายกันนะครับผม ก็ ยังทำไลฟ์สดไม่เป็นนะครับผมทำแบบ OBS ไม่เป็นนะครับ เนี่ยนะครับ ขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ ทักทายยินดีกับทุกคนด้วยนะครับ ก็ชิบะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ราคา 4066 แล้วนะครับ ทำไมหน้าจอมัวหมองมากเลย ก็ง่วงนอนนะครับง่วงนอนไม่ได้นอน 2 ปีแล้วครับ ที่ผมไม่ค่อยได้นอน 3 ปีแล้วครับ ดึกทุกคืนเลย แนวต้านอยู่โซนไหนนะครับเพื่อนๆ แนวต้านนะครับ เอาแบบนี้ก่อนครับผมทำไม่เป็นครับ เมื่อกี้ก็ดูกราฟไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็ก่อนนอนทักทายกับเพื่อนๆนิดนึงนะครับผม ก็แนวต้านยอดนี้นะครับ ยอดสูง 4512 นะครับเพื่อนๆ 4512ได้ยินเสียงไหมครับ ฝากคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับผม คอมเมนต์ให้ชื่นใจหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เป็นมืออาชีพในการมาทำกราฟหรือมาไลฟ์นะครับเพื่อนๆ เอาแค่ผมต้องอยู่รอดจากการลงทุนให้ได้อย่างไรมากกว่านะครับเพื่อนๆ ทักทายกันนะครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม 25 ท่านนะครับที่รับชมอยู่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นทางการนะครับ เพราะว่าผมไม่ถนัดในการไลฟ์จริง ๆ เลยนะครับ อายนะครับผม เกินเกินเกินอายอายนะครับ ได้ยินที่ผมไลฟ์ไหมครับ ได้ยินเสียงที่ผมไลฟ์ไหมครับ โอเคนะครับ นี่คือ time frame ภาพใหญ่นะครับ เราต้องมองภาพใหญ่ก่อนนะครับ เมื่อเรามองภาพใหญ่เราจะได้คาดการณ์ได้ว่ามันจะเป็นไปทิศทางไหนนะครับ ทิศทางไหนเข้ามาแล้วลงขึ้นไป เข้ากระดานบันแรก ก็ต้องพุ่งแบบนี้แล้วก็ทำไส้ลงมานะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเป็นแบบชิบะอินุถ้าเราเปรียบเทียบชิบะอินุนะชิบะอินุเราเห็นแค่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นแค่ตรงนี้นะ ที่เราได้ราคากันมาอยู่โซนนี้เดี๋ยวแอบนิดนึงชิบะอินุเราจะได้อยู่โซนนี้ นะครับ กี่เดือน เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราไม่ได้เข้าโซนนี้นะครับ เรามาเข้าโซนนี้แล้วก็ขึ้นไป1,000%นะครับ แล้วก็มันย่อลงมาโซนนี้ แต่โซนนี้ที่เราเข้าเราจะได้กันอยู่โซนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโซนแล้วแต่เพื่อนๆจะเข้าโซนไหนนะเรามีการก๊อกก่อนเก็บนะครับ แต่ว่าเริ่มมาเก็บหนักๆอยู่โซนนี้นะครับ โอเคนี่คือ time frame week นะครับ เลื่อนไม่ไป โอเคนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตำไม่ตำ low ใหม่นะครับ ที่เรามองแบบนี้นะครับ ขึ้นมาฐานตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลย ฐานตรงนี้ นะครับ อยู่ประมาณสักฐานตรงนี้อยู่ที่ 144 นะครับ แล้วก็มาฐานตรงนี้ทำฐานสูงใหม่ 1,271 แล้วก็มาโซนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ 2,000 นะครับ ยึกยื้อยึกยื้ออยู่โซนนี้ครับ เมื่อวานซืน 1781 นะครับ แล้วก็ขึ้น test มานะครับ 1 แท่ง 1 แท่ง 2 แท่ง 3 แท่ง แท่งนี้ถามว่าเขาจะไปไหนได้ก็ต้องมาโซนนี้นะครับเพื่อนๆ 4348 นะครับ อาจจะเป็นคืนนี้เลยด้วยซ้ำไปนะครับ 4348 เปิดเจ็ตสุด ผมคอมเมนต์ไม่ได้ เอ้า มีคนทักมาขอบคุณครับ ผมทำไม่เป็นแล้วนะครับ ต้องจบไลฟ์แน่เลย ผมทำไม่เป็นนะครับ ผมทำไม่เป็นจริงๆเลยนะครับ ไลฟ์สดตรงไหน ผมว่าผมทำแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ นี่ถ้าเกิดว่าผมทำ OBS เป็น แล้วก็ผมดูกราฟในฉบับที่ผมดูนะครับ เพราะผมไม่ได้ลงโปรแกรมไม่ได้ทำอะไร เพราะผมไม่รู้เรื่องนะครับ ผมไม่รู้เรื่องนะครับ หลายคนเก่งมาก ไม่ใช่หลายคนเก่งมาก คือหลายคนเขามีประสบการณ์มากกว่าผมนะครับ ผมเองก็ใช้มือถือเครื่องเดียวนะครับ คอมไม่ค่อยได้ดูนะครับ เพียงแค่ว่าวันนี้ก็อยากก่อนนอนนะครับ ก่อนนอนนะครับผม กินส้มไหมครับ กินส้มไหมครับผม ส้มนะครับ กินส้มสักหน่อยไหมครับ ผมไม่มีคอมเมนต์ไม่มีเลยนะครับ หรือมีคนทักมาในไลน์นะครับ เห็นแวบๆว่ามันไม่เข้า มันยังไงอ่ะ น่าจะติดตรงที่ผมไม่ได้เปิดคอมเมนต์หรือเปล่า หรือว่าไว้ไอ้สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องผม แล้วก็ให้เปิดการแชทสดหรือไม่ ผมไม่แน่ใจนะครับ ฟังก์ชันเพราะผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ โอเคนะครับ ตัวเป็นแบบนี้ ตัวเป็นนี้ใจเป็นแบบไหนนะครับ ตามเป็น S1 S1 ถามว่ามีโอกาสย่อได้ไหมนะครับ ย่อได้หรือเปล่า M30 นะครับ 30 M30 นะครับ มีใครทักอะไรมา ตอนนี้มีคนมาขอเป็นเพื่อนเยอะมากเลยนะครับ ทั้งใน Facebook ส่วนตัวนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆก็ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับผม ผมไม่ได้ทำการลงระดมทุนอะไรต่างๆนานานะครับ ก็เป็นการคาดเดาส่วนตัวเท่านั้นนะครับ ตามเซมีการกดราคาลงมาก็ธรรมดานะครับเพื่อนๆ ไหนอะผมไม่ถนัดเลย มืออีกมือถือสับตอนนี้เป็นราคาไทยเพื่อนๆรู้ว่าราคาไทยเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมดูให้นะ เมื่อวานที่ผมทำอยู่ราคาไทยนะครับเพื่อนๆอยู่ 1 2 3 4 5 6 เมื่อวานซืนอยู่ 07 ตัว ฟังผมดีๆนะ 07 ตัวราคาไทย แต่ถ้าเป็นราคาดอลลาร์ 08 ตัว แต่ตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปเป็น 1 เปลี่ยนเป็น 2 เป็น 4 เป็น 6 เป็น 8 เป็น 10 ต่อไปตอนนี้คนไหนที่ขยับทีละ 20% ต่อไปคุณจะม้วนไปเป็น 10% 100% 1000% นะครับ เมื่อมันขยับทุกๆหลักเนี่ย 1,000% 1,000% นะครับ ดังนั้นแล้วเพื่อนๆคาดการดูนะครับว่าชิบะเขาหน่วย 10 ชิบะ ราคาชิบะนะครับอยู่ที่ 00 00 00.0011 ตอนนี้ 00.
0.001 นะครับชิบะอยู่แบบนี้แล้วก็ 00 นะครับก็ระวังไว้ถ้าเกิดว่าชิบะเหลือ 05 ตัวหน่วย 10 100 1 2 3 4 5 ถ้าเกิดชิบะลงมาเหลือ 05 ตัว ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสัก 0 0 3 ตัวแล้วก็900 ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆลองคิดดูแล้วเราคาดการณ์ดูว่าอนาคตมันจะขึ้นไปหรือเปล่า story เดียวกันครับเพื่อนๆนะครับวันนี้มันยังมีโปรเจกต์ก็ดีเราใช้เงินน้อยครับเพราะบางเหรียญที่มีโปรเจกต์ดีแล้วเราต้องใช้เงินเยอะแต่มันจะขึ้นเยอะก็เป็นไปได้แต่ผมคิดว่าแบบนี้ดีกว่าสำหรับผมนะครับผม ไม่ได้เห็นหน้าไม่ได้ เอาไงดีอ่ะ ไม่มีใครแชทเลยแชทมองไม่เห็นใช่ไหมครับ 3-4 ท่านไม่ต้องดูอะไรครับไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรให้ไม่ต้องดูก็ได้ครับผม ถ้าผมทำไลฟ์สดเป็นนะครับผมก็จะทิ้งแบบนี้ทั้งคืนได้เลยนะครับให้เพื่อนๆมาแชทคุยกันนอนดึกกันมาโม้กันในกลุ่มก็ได้นะครับใน YouTube ก็ได้นะครับมีตัวไหนเด็ดๆก็พิมพ์คอมเมนต์เพื่อนๆจะได้รู้นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่บอกมาว่าเหรียญนู้ตัวนู้นดีตัวนี้ดีก็ยินดีรับฟังไว้นะครับแต่เพียงแค่ว่าผมเองก็ตอนนี้ ผมก็เน้นในตัวตนของผมมากกว่านะครับก็บอกตรงๆว่า ผมแทบจะไม่ต้องไปฟังใครนะครับพูดแบบนี้ดีกว่านะครับเอาเป็นว่าในแนวตัวตนของผมแล้วกัน ตอนนี้พยายามมา test อยู่ใน H1 นะครับเพื่อนๆH1 อยู่เส้นกดแนวต้านอยู่โซนนี้แท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วเพื่อนๆนะตีหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆตีหนึ่งแล้วนะครับแท่งใหม่มาดู time frame H1 กันนะครับมาดู time frame ว่ามันจะพุ่งหรือเปล่า นะครับ ผม Indicator Stochastic Sto Moving Average Shortcut ปัง โอเค ดู time frame ก่อนนะครับถามว่าเราจะขายตรงไหนอนาคตนะครับ มีขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วจ้าอันนี้ตัดออกได้ก่อน ปั๊บเพื่อนๆมองเห็นตัวเลขไหมครับ แล้วผมจะขยายยังไง ผมจะขยายจอสักหน่อย ทำให้เป็นก็อย่างนี้ครับเครื่องไม้เครื่องมือผมเน้นแค่ว่าผมทนถือได้นานแค่นั้นเองจังหวะขายก็ต้องขายนะครับเพื่อนๆนะครับก็อยากจะล่าใจนะครับราคาไหนก็ได้ M5 M15 เราต้องดูตามเฟรมทุกตามเฟรมนะครับเพื่อนๆว่ามีโอกาสไปไหนแต่ถ้าเราดูแบบนี้ก็ไม่ต้องสนใจเพื่อนๆนะลงทุนได้ยาวจะไปดูอะไรมากมายนะครับลงทุนรายปีแต่ดูกราฟ1นาที S1 S1 ย่อได้ถึงไหนนะครับ ก็เอาเป็นว่าเราเพื่อความสบายใจนะจากใจก็ยืนตรงนี้เพื่อนๆนะ 3,000 นะครับแนวโซน 3,000 ก็ได้นะครับผม แต่เส้นที่มันจะย่อลงมาได้โอ้บอสมากแล้วก็คือ time frame S1 นี่แหละครับมันขึ้นมาหลายวันแล้วมันจำเป็นต้องย่อกลับ S4 โอเค S4 ก็เส้นนี้ก็โอเคเช่นกันนะครับ RSI Momentum Success มองเห็นหน้าจอไหมครับ มืดไหมครับ S1 S4 S1 S4 S Day Week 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 M30 M30 เลยขึ้นนะครับ M30 ยังเหลืออยู่นะครับ S1 แบตเตอรี่ก็จะหมด โอ้ย ขอบคุณนะครับที่รับชมอยู่นะครับ เดี๋ยวผมมันไม่ชัดนะครับ ก็คอมเมนต์ไม่มีเลยน่าจะปิดการมองเห็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นัดน้องเขาไว้แล้วว่าจะทำ OBS ดูนะครับ ให้น้องเขาดูหน้าจอให้หน่อย ผมโหลดมาแล้วแต่ผมทำไม่เป็นนะครับ คิดว่าอยากจะพูดใน YouTube แล้วก็อาจจะมีรูปตัวเองเล็กๆ อยู่มุมซ้ายมุมขวา แล้วก็ให้เพื่อนๆดูกราฟไปด้วยนะครับ แล้วก็พูดคุยกันนะครับ มีตัวไหนเด็ดก็พูดคุยกันนะครับผม น่าจะดีกว่านะครับ babydoge นะครับ ผมอยากจะหาตามเฟรมเดือนนะครับ ว่าต่อไปถ้าเราจะขายเราจะขายโซนไหน Rank มันตามเฟรมเดือน ถ้าจะขายจะขายตรงไหนนะครับ babydoge นะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม babydoge ดูข่าวดู Market ดูข่าว Wallet ดูข่าว babydoge Analysis การจัดอันดับนะครับการจัดอันดับเราไปดูบทวิเคราะห์ Analysis หน่อยนะครับผมจะมีเกี่ยวกับตัวนี้ว่าไงบ้างนะครับ ข้อมูลข่าวสาร โอ้ยังไม่ขึ้นนะครับ ในนี้ยังไม่ขึ้น Wallet Project Market Cap นะครับ Market Cap ภาพรวม Gate IO แหล่ง Gate IO นะครับ Gate IO เมื่อสักครู่นี้Baby Doge เทรดที่ไหนบ้างนะครับ Baby Doge เทรดที่ไหนบ้างนะครับ เพื่อนๆ ก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะก็คือ1 Gate IO Uniswap Poloniex หรือเปล่า อ่านไม่ออกนะครับ แล้ว OKX PancakeSwap นะครับ เพื่อนๆที่ทำเป็นกรุงเป็นเค้กสวง Swap เนี่ยผมทำไม่เป็นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เนี่ยแบบนี้นะครับ นี่คือแหล่งนะครับ แหล่งของ babydoge นะครับผมเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับ ดูข้อมูลข่าวสาร ทุกๆคืนผมก็อยู่แบบนี้ครับ ก็ดูตรงนู้นดีตรงนี้ดีนะครับ อันไหนก็เจอปั๊บก็ทำคลิปอัดไปเลย ไม่เสียเวลาไม่ต้องสรุปอยู่ แล้วก็ทำให้เกิดความอยากให้คุณไปศึกษาต่อเองบ้างนะครับ พูดกันตรงๆประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ชิบะอินุตกอยู่อันดับ 13 แล้วนะครับเพื่อนๆโดสคอยอันดับ 12 Market Get Overview เนี่ยภาพใหญ่เพื่อนๆนะนี่คือภาพใหญ่เราดูภาพใหญ่นะครับ ภาพใหญ่ไม่ใช่ภาพที่ติดข้างฝานะครับ เป็นภาพใหญ่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เป็นนมเป็นก้นเป็นราวนมเป็นตัวยูเป็นแอ่งนะครับ เป็นต้วยเป็นอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆจะบอกนะครับกราฟเทรนจะมี3แบบนะครับ1ตัว U นะครับตัว U ใหญ่นะครับ เป็นตัว U นะครับ แล้วก็อาจจะเป็น V shape ลงมาเพราะตกใจกาวแล้วก็ขึ้นไปนะครับกราฟจะมี2แบบ3แบบครับผม1ลงมาตกใจเช่นเครื่องบินชนตึก World Trade แล้วก็ข่าวที่ต่างประเทศ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นเซเว่นคนยังเข้ากินอยู่คนยังเติมน้ำมันอยู่ก็เด้งขึ้นได้นะครับ ตกใจแล้วก็เกิดเป็น Excel อีกแบบนึงก็แบบ เกิดเคยรุ่งโรจน์แล้วลงมาแบบนี้ก็กว่าจะฟื้นตัวเหมือนโควิดครับอยู่เนี่ยกว่าจะฟื้นตัวแล้วก็ค่อยขึ้นค่อยขึ้นมา แต่หุ้นบางตัวเนี่ยลงเพราะโควิดสุดท้ายก็ take ตัวขึ้นมาอาจจะเป็นหุ้นตัวยาอะไรแบบนี้ครับผมประมาณนี้ แล้วอาจจะเป็นรูปตัว U อยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ U ก็คือสร้างฐานนานครับสร้างฐานแล้วเก็บฐานยกฐานเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ขึ้น แล้วก็ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง5เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ